สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ได้มีมติอนุมัติวงเงิน สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า ภายในกรอบวงเงิน สองพันสิบหก ล้านบาทค่ะ โดยรัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายห้องพัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าแสน สิทธิ์ต่อห้องต่อคืนนะคะ สูงสุด สามพัน บาท จำกัดให้ใช้สิทธิ์จองสูงสุดได้คนละ ห้า สิทธิ์ ห้องต่อคืน ค่าใช้จ่าย e-voucher หกร้อย บาท โดยไม่มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายเรื่องตั๋วเครื่องบิน เหมือนกับเฟส หนึ่งถึงสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งจะสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าตามที่มีเสียงเรียกร้องให้มีการแก้ไขปรับปรุงระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญการลงโทษเรื่องทรงผมได้ส่งผลถึงร่างกายและจิตใจของนักเรียน กระทรวงศึกษาธิการจึงมีหนังสือหารือไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาถึงแนวทางปฏิบัติกับการไว้ทรงผมของนักเรียน ซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ให้ความเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดอาจอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กำหนดเป็นนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดนำไปปฏิบัติได้ ดังนั้นเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาตนจึงได้ลงนามในระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการยกเลิกระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเสนอสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วออกเป็นหนังสือสั่งการหรือหนังสือเวียนเพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการไว้ทรงผมของนักเรียนหรือนักศึกษาเอาไว้อย่างกว้างๆเพื่อให้หน่วยงานในสังกัดที่เป็นผู้กำกับดูแลสถานศึกษากำหนดให้สถานศึกษาแต่ละแห่งนำหลักเกณฑ์ในเรื่องดังกล่าวไปกำหนดเป็นระเบียบหรือข้อบังคับของสถานศึกษาในแต่ละแห่งเอง สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุกราดยิงสองแห่งซ้อนในวันเดียวกันค่ะที่เมืองฮาฟมูนเบย์เมืองเล็กๆริมฝั่งทะเลในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น เจ็ด รายเหตุกราดยิงสองแห่งบริเวณเมืองฮาฟมูนเบย์ห่างจากนครซานฟรานซิสโกประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรโดยเหตุกราดยิงแห่งแรกเกิดขึ้นที่ฟาร์มเห็ดและแห่งที่สองเป็นบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งโดยต่อมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมชายต้องสงสัยได้นะคะเป็นมือปืนผู้ก่อเหตุกราดยิงโดยพบว่าเป็นคนงานชายสูงอายุเชื้อสายเอเชียวัย หกสิบเจ็ด ปี